สุริยุปราคาทุกคนเคยได้เห็นหรือได้ยินชื่อนี้กันไหมคะ ถ้าเป็นสมัยก่อน คนโบราณจะคิดว่าเป็นราหูอมดวงอาทิตย์ บ้านเมืองจะเกิดอาเพศ หรือที่เรียกว่าการเกิดสุริยคราส ชาวบ้านจะช่วยกันเคาะไม้ไล่ตีก๊อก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 จนทำให้ราหูหายไป แต่ในยุคสมัยหนึ่ง มีวีรบุรุษท่านหนึ่ง ช่วยไขความกระจ่างของปรากฏการณ์นี้ โดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ มีเหตุผลและพิสูจน์ได้ วีรบุรุษท่านนั้นก็คือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โดยท่านได้อธิบายการเกิดปรากฏการณ์สามารถทำนายการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาล่วงหน้าได้ และในวันที่ 18 สิงหาคม พศ 2411 มีการพิสูจน์การทำนาย ชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงณบ้านหว้ากอแขวงเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และมันก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะทุกคนจนทั่วโลกให้การยอมรับและยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และจากนั้นมาในวันที่ 18 สิงหาของทุกปี ก็จะกลายเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินั่นเองค่ะเพื่อนๆ การเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาไม่ได้เกิดขึ้นแบบเดียวเท่านั้นนะคะ แต่จะมีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวหนูจะอธิบายให้ทุกคนฟังเองค่ะ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเกิดจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลก โคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกันพอดี ดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์ คนบนโลกบางทีก็เห็นดวงอาทิตย์เว้าแหว่งหรือบางทีก็หายไปทั้งดวงเป็นเวลาสั้นๆ ดวงจันทร์โคจรรอบโลกเป็นรูปวงรี แต่ละวันจึงเห็นดวงจันทร์มีขนาดปรากฏต่างกัน ถ้าดวงจันทร์มีขนาดปรากฏใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เล็กน้อย ดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์มิด เรียกว่าสุริยุปราคาเต็มดวง ถ้าดวงจันทร์มีขนาดปรากฏเล็กกว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์ไม่หมด มองเห็นดวงอาทิตย์เป็นวงแหวนสว่าง เรียกว่าสุริยุปราคาวงแหวน ถ้าดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์บางส่วน มองเห็นดวงอาทิตย์เว้าแหว่งแบบนี้ เรียกว่าสุริยุปราคาบางส่วน ถ้าดวงจันทร์มีขนาดปรากฏใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ บางพื้นที่จะเห็นเป็นสุริยุปราคาเต็มดวง บางพื้นที่จะเห็นเป็นสุริยุปราคาวงแหวน เรียกว่าสุริยุปรา